นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ ที่ตำบลแห่งหนึ่งห่างจาก มหาชัย ไป ไกลพอสมควร ตอนนั้นยังเป็นชนบทที่ห่างไกลความเจริญ มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อนายช่วง มีเมียชื่อนางแข มีลูกชายสองคนคือพนมกับพิพัฒน์ มีฐานะปานกลางในช่วงนี้ขับรถสองแถวประจำหมู่บ้าน วิ่งระหว่างหมู่บ้านกับตลาด ส่วนนางแขผู้ภรรยาก็เย็บผ้าอยู่กับบ้าน นางแขนี่หวงลูกชายมากโดยเฉพาะคนโต ส่วนคนเล็กนั้นได้เรียนต่อในเมือง ในช่วงผู้เป็นพ่อก็จะคอยรับส่ง พนมซึ่งเป็นคนโตเนี่ย จบแค่ป หก ก็ถูกแม่จับให้บวชเณรอยู่หลายปี ช่วงนี้สึกมาพ่อก็ฝึกให้ลูกชายขับรถเพื่อจะได้ขับสองแถวเลี้ยงชีพ แต่ว่าพนมนี่ไม่ชอบ อยากจะทำสวนทำไร่อยู่กับธรรมชาติไม่ชอบขับรถ ก็เลยไปเช่าที่ของนางสี ปลูกมะนาว นางแขผู้เป็นแม่ก็ไม่อยากขัดใจลูก ก็ขยันบุกเบิกสวนเองอ่าพนมทำเองไม่จ้างใคร ยกร่องสวนจนเป็นรูปเป็นร่างพร้อมที่จะปลูกพืชผลได้ นางสีเจ้าของที่เนี่ยมีหลานสาวกำพร้าอยู่คนหนึ่งชื่อเพน พ่อแม่ตายตั้งแต่เด็กนางสีนี่ไม่ได้แต่งงานก็มีเพนนี่แหละที่อยู่เป็นเพื่อน นางสีก็รักเพนมาก คาดหวังที่จะให้เพนได้ดิบได้ดี ส่งเพนไปเรียนเสริมสวยที่ในเมือง แต่เพนกลับถูกรถยนต์ที่เบรกแตกพุ่งชน จนเพนต้องตัดขาทิ้งไปข้างหนึ่ง สร้างความเสียใจให้กับนางสีเป็นอย่างมาก เวลาพักเที่ยงพนมก็มักจะมานั่งกินข้าวที่ใต้ถุนเรือนบ้านนางสีอยู่เป็นประจำก็อาศัยน้ำฝนเย็นๆจากโอ่งบ้านนางสีเนี่ยดื่มยามหิวกระหายน้ำพนมก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับเพนบ่อยๆนางสีก็มักจะสานเสื่อกกอยู่บนเรือน เพนนั้นหน้าตาสวย แต่น่าเสียดายที่ขาขาดต้องใช้ไม้พยุงเวลาเดิน เพนนี่มักจะนั่งถักเสื้ออยู่ที่แคร่ใต้ถุนเรือนอยู่เป็นประจำพนมที่สงสารเพนมากก็มักจะหาเรื่องตลกขบขันมาคุยให้เพนได้หัวเราะบ้าง บางวันเพนก็จะมีแกงมาให้พนมกินตอนเที่ยง เพนบอกอยากจะไปดูสวนของพนมแต่คงไม่มีโอกาสเพราะว่าทางที่จะเดินไปสวนเนี่ยมันขรุขระเดินลำบาก เพนก็จะเดินอยู่แค่บริเวณบ้าน เขาไปเที่ยวไปทำบุญกันเพนก็ไม่ได้ไป ยุคนั้นขาเทียมยังมาไม่ถึงต่างจังหวัดที่ห่างไกลความเจริญ เวลาวันพระนางศรีก็จะไปวัดแต่เช้าแล้วก็จะค้างที่วัดถือศีล เพนก็จะต้องอยู่บ้านคนเดียว ช่วงนี้เข้าพรรษา นางศรีก็จะไปอยู่ที่วัด สองสามวันจะค้างที่วัดถือศีลกับเพื่อนบ้าน เพนก็ต้องอยู่บ้านคนเดียวพนมก็มากินข้าวที่บ้านนางศรีทุกวัน วันนี้พนมชวนให้เพนไปดูสวน เพนก็บอกจะไปยังไงทางก็แฉะเพราะว่าตอนนั้นเป็นหน้าฝน พนมก็บอกให้เพนขี่หลังพนมไป เพนก็ไม่กล้าบอกว่าไม่ดีอะตัวเพนเป็นผู้หญิงแล้วจะขี่หลังผู้ชายใครเห็นเข้านี่มันจะไม่ดี พนมก็บอกไม่มีใครเห็นหรอกบ้านอยู่ห่างจากคนอื่นตั้งเยอะต้นไม้ก็รกทึบไม่ต้องกลัวหรอก ป้าศรีก็มาอยู่จะได้ไปเห็นอะไรนอกบ้านบ้าง เพนก็ยอมขี่หลังพนมไปดูสวนพนมก็ตัดใบตองมาปูให้เพนนั่ง พนมก็เอาต้นกล้ามะนาวลงปลูก เพนมีความรู้สึกสดชื่นลมเย็นๆพัดมาเพนนั่งใต้ร่มไม้ เสียงนกต่างๆก็ส่งเสียงร้องจักจั่นก็ร้องจนแสบหูเพราะมันเกาะอยู่ตามต้นไม้ บ่ายสามกว่าๆฝนตั้งเขามามืดจะ เริ่มมีเม็ดฝนตกลงมา พนมทำงานเพลินนึกขึ้นได้ว่าพาเพนมาด้วยก็รีบวิ่งมารับเพนกลับบ้าน ทำให้ทั้งคู่เปียกฝน ความใกล้ชิดประกอบกับความงามของเพนถึงแม้จะขาด้วนแต่ว่าใบหน้าที่สวยแบบธรรมชาติ มันก็ทำให้พนมใจเต้นแรงเกิดความเสน่หา ท่ามกลางความหนาวเหน็บที่เปียกฝนแล้วก็ฝนที่ตกหนักจนบรรยากาศมืดครึ้ม ทั้งคู่พลอดรักกันจนมืดค่ำ ฝนเริ่มซาเพนไปอาบน้ำพนมก็ถูหลังให้อ่าถูเนื้อถูตัวให้เพน พนมไม่อยากกลับบ้านเลยถ้าไม่กลัวแม่ด่าก็อยากจะนอนกอดเพนทั้งคืน พนมก็จำใจกลับและบอกให้เพนปิดประตูให้เรียบร้อยพรุ่งนี้จะมาหาแต่เช้า ทั้งคู่ก็แอบได้เสียกันเรื่อยมายามที่นางสีไม่อยู่ จนปรากฏว่าเพนตั้งท้องอาการมันเริ่มออก เพนจึงต้องบอกกับนางสีผู้เป็นป้า พนมก็รับรู้แล้วก็รับปากว่าจะรับผิดชอบเพนกับลูกพนมดีใจที่จะเป็นพ่อคน ก็ไปแอบเล่าให้ในช่วงผู้เป็นพ่อฟังในช่วงก็ดีใจ แต่ที่เพนขาด้วนนี่สินางแขผู้เป็นแม่จะว่ายังไง แต่ในช่วงก็รับปากลูกชายว่าจะช่วยพูดกับแม่ให้ เมื่อนางแขรู้เรื่องก็ตะโกนด่าพนมโดยเสียงอันดังว่าไอ้ตาต่ำตามึงบอดหรือไงมึงได้คว้าอีด้วนมาเป็นเมีย นี่อีสีมันคงจะเห็นดีเห็นงามให้หลานมันมาจับมึงอะสิ กูบอกให้ไปขับรถแต่มึงดันไปเช่าที่มันทำสวน อับอายชาวบ้านชาวช่อง จะมีเมียทั้งทีเอาผู้หญิงขาด้วนมาเป็นเมียมึงเอาสมองที่ไหนมาคิดพนมก็บอกว่าผมรักเพนจริงๆนะแม่เรากำลังมีลูกด้วยกันนะแม่ แค่ไปขอขมาป้าศรีเขาก็ไม่ว่าอะไรหรอกไม่ต้องแต่งหรอกแม่ยายแม่ก็บอกกูไม่สนมันจะท้องหรือไม่ท้องกูไม่รับมันเป็นสะใภ้ เดี๋ยวกูจะไปด่าอีสีกับอีเพนอ่านางแขว่าอย่างนั้น อย่านะแม่จะไปด่าเขาทำไมอ่ะเขาไม่ผิด ผมผิดเองอ่ะนึกว่าสงสารเพนเถอะแม่ สงสารอีเพนแล้วมึงสงสารกูที่เป็นแม่บ้างไหม เลี้ยงมึงมาพอมึงโตมึงก็กลับคว้าเมียขาด้วนมาเป็นสะใภ้ไอ้ชั่วไอ้เลวนางแขกูด่าไม่ยั้งเลย กึ่งวิ่งกึ่งเดินไปบ้านนางสี พนมก็เดินตามในช่วงก็ได้แต่ส่ายหน้าแล้วก็ไปขับรถต่อ นางแขมาถึงบ้านนางสีก็ร้องเรียกนางสีให้ลงจากเรือนมา นางแขเห็นเพนนั่งอยู่ข้างล่างก็ตรงเข้าไปจิกหัวตบฉาดเขาให้ นางสีลงจากเรือนมาพอดีมึงตบหลานกูทำไมอะอีแข คนหลานมึงมันใจง่ายมาจับลูกกูทำผัว มึงด้วยอีสีมึงรู้เห็นเป็นใจใช่ไหมพนมก็ห้ามแม่แม่หยุดเถอะ มึงอย่าเสือกนางแขใช้เท้าถีบพนม นางสีก็บอกว่าอีแข กูไม่เคยรู้เห็นเป็นใจเด็กมันแอบได้เสียกันเองแล้วตอนนี้มันท้องมึงยังมาตบมาตีมันอีกเหรอวะเออกูจะกระทืบมันด้วย โคตรมึงมันใจง่าย เมื่อนางสีได้ยินนางแขด่าถึงโคตรก็ปรีเข้ามาตบตีกันชุลมุน เพนก็ร้องไห้ตัวสั่นพนมก็กอดไว้ ก็ต้องปล่อยไปห้ามนางแขกับนางสี ทั้งคู่ตบตีจิกผมกันจนปากเจอหน้าตาบวมอ่าเล็บก็ข่วนตามหน้าทั้งคู่ เป็นอันว่านางแขไม่ยอมรับเพนเป็นสะใภ้แล้วก็ไม่ยอมให้พนมมาทำสวนอีก แต่พนมตัดใจจากเพนไม่ได้ก็ตัดสินใจเก็บเสื้อผ้าจะมาอยู่กับเพน นางแขเห็นลูกชายจะก้าวออกจากบ้านก็ล้มลงชักดิ้นชักงอ พนมก็ตกใจต้องมาปฐมพยาบาลแม่เพราะพ่อมาอยู่ เมื่ออาการของนางแขดีขึ้น ก็อ้อนวอนลูกชายว่าอย่าไปเลยถ้าไปตัวเองจะต้องชักตายแน่ ตอนเย็นในช่วงกลับมาก็มืดค่ำแล้วพนมก็บอกกับพ่อกับแม่ว่าขอไปอยู่กับเพน นางสีก็โวยวายหาว่าลูกไม่รักแม่ พนมก็เลยถามแม่ว่าแล้วแม่น่ารักลูกแม่หรือเปล่าล่ะ พ่อรักลูกหรือเปล่านางแขก็บอกรักสิรักมากด้วยพนมก็บอกว่าถ้าแม่รักผมมากผมก็รักลูกผมมากเช่นเดียวกัน ปล่อยผมไปเถอะเสร็จแล้วพนมก็เดินออกจากบ้านไป นางแขก็ด่าไล่หลังด้วยถ้อยคำหยาบหยาบคายๆในช่วงผู้พ่อก็ต้องห้าม พนมก็มาอยู่กับเพนตั้งหน้าตั้งตาทำสวนเพนก็รู้สึกอุ่นใจขึ้น หลายวันต่อมานางแขก็มายืนแอบดูพนมที่รั้วบ้านแต่เช้ามืด จะเดินไปหาที่สวนก็ไปไม่ถูกทางทางที่จะไปมันอยู่หลังบ้านนางสี พอดีกับที่นางสีเปิดหน้าต่างบ้านเห็นนางแขด้อมด้อมมองมอง นางสีก็ตะโกนด่า ใครปล่อยหมาขี้เรื้อนมาแถวหน้าบ้านกูวะเดี๋ยวกูจะเอาน้ำร้อนราด นางแขได้ยินก็รีบเดินหนีกลัวเสียหน้าที่มาแอบดูลูกชาย เออดูดูก็น่าสงสารนางแข ความรักของแม่เนี่ยมันยิ่งใหญ่เสมอมันรักลูกไม่มีวันเสื่อมคลาย อยู่ต่อมาเพนก็คลอดลูกเป็นผู้ชายน่ารักน่าชังพนมก็ดีใจเหลือเกิน แอบไปบอกในช่วงว่าได้หลานชายน่ารักมากในช่วงก็แอบซื้อของมาฝากมาเยี่ยมหลานเมื่อเห็นหน้าหลานก็เกิดความรักหลานเป็นอย่างมาก จนวันหนึ่งก็บอกกับนางแขว่าเราได้หลานชายนะน่ารักขาวเหมือนแม่มัน นางแขใจจริงก็อยากเห็นหลานแต่ก็ปากแข็ง จะเหมือนใครก็ช่างมันอ่ะมันไม่เกี่ยวไม่ต้องมาพูดนะ อีเพนน่ะมันน่าจะคลอดลูกตายไปซะเลยไอ้พนมมันจะได้กลับมาอยู่บ้าน อยู่ต่อมานางแขก็แกล้งป่วยทำทีว่าลุกไม่ไหวเวียนหัวหน้ามืด ให้ในช่วงไปตามพนมมาดู ในช่วงจะพาไปหาหมอก็ไม่ยอมไป พนมก็เลยต้องมาดูแม่ นางแขก็บอกให้พนมช่วยหุงหาข้าวปลาให้กินเพราะตัวเองลุกไม่ไหว ให้พนมอยู่เป็นเพื่อนคอยปรนนิบัติ แต่พนมก็ต้องปลีกตัวไปดูแลสวนบ้างแล้วก็ไปดูลูกเมียบ้าง นางแขก็ให้ในช่วงไปรับลูกน้องสาวในช่วงมาเธอชื่อแจ่ม นางแขว่าจ้างแจ่มให้คอยยั่วยวนพนมมาเป็นผัวให้ได้ แล้วจะไปสู่ขอแจ่มแจ่มเคยเห็นพนมเมื่อสองสามปีก่อนก็เคยนึกชอบก็ยินดีที่จะทำตาม พนมเห็นว่ามีแจ่มมาอยู่ก็เตรียมจะกลับไปบ้านเมีย แต่นางแขก็แกล้งทำเป็นอาการหนักขอให้ลูกอยู่เฝ้ากลางคืนสักพักก่อนรอให้อาการดีขึ้นค่อยกลับไปอยู่กับลูกกับเมีย พนมจะอุ้มแม่ขึ้นรถพ่อไปหาหมอนางแขก็ร้องไห้ว่าอยากตายอยู่บ้านไม่อยากไปตายโรงพยาบาล พนมก็เลยอ่อนใจ แจ่มเนี่ยเห็นพนมง่วงก็เลยบอกให้พนมไปนอน แจ่มจะเฝ้าเอง สามสี่คืนแล้วที่พนมต้องมาเฝ้าแม่โดยที่ไม่ได้กลับไปหาลูกเมีย แต่เพนก็เข้าใจ นางแจ่มนี่ย่องเข้าห้องไปหาพนมกลางดึก บอกพนมว่าอดนอนหลายคืนหลายวันปวดหัวปวดไหล่เหลือเกินให้พนมช่วยบีบไหล่ให้หน่อย พนมก็ลุกขึ้นบีบไหล่ให้อย่างว่าง่ายเพราะว่าเกรงใจที่แจ่มมาช่วยดูแม่ แจ่มก็หันมากอดพนมพนมตกใจแต่แจ่มก็บอกว่าแจ่มเนี่ยรักพนมมาก พนมก็บอกว่าเขามีลูกมีเมียแล้วมันไม่ดีหรอกที่ทำแบบนี้ แต่แจ่มก็บอกว่าเราก็ปิดเรื่องของเราเป็นความลับสิพี่แจ่มก็จะไม่บอกใคร กลิ่นแป้งแล้วก็น้ำปรุงที่หอมกรุ่นนี้มันยั่วยวนใจ เพนน่ะไม่เคยใช้น้ำหอม ประกอบกับแจ่มก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เรแต่งตัวเก่ง พนมก็เลยเผลอใจไปกับการยั่วยวนของนางแจ่ม ตอนสายนางแจ่มก็นำเรื่องมาบอกนางแขทั้งคู่ก็สะใจยิ่งนัก พนมไปรดน้ำต้นมะนาวเสร็จก็แวะไปหาเพนกับลูกรู้สึกผิดกับเรื่องเมื่อคืน นางสีก็ถามว่าเออแม่เอ็งเป็นยังไงบ้างล่ะพนม เออก็ยังไม่ดีขึ้นเลยป้าผมละกลุ้มใจเหลือเกินอ้าวเหรอ มันไม่ดีขึ้นเลยเหรอเอางี้เดี๋ยวข้าจะอุ้มหลานไปให้แม่เอ็งดูซะหน่อยบางทีมันเห็นหลานนี่มันอาจจะมีกำลังใจหายป่วย พนมก็เห็นด้วยก็เลยพานางสีกับลูกน้อยไปหานางแข พนมอุ้มลูกขึ้นไปวางข้างๆนางแขที่นอนอยู่ นางแขก็ลุกขึ้นอย่างลืมตัวดีใจไม่น้อยที่เห็นหลานชายก็รีบอุ้มไว้บนตักเออมันน่าเกลียดน่าชังจริงๆ เอามาไว้บ้านเรานะเดี๋ยวแม่เลี้ยงให้ นางสีก็เดินเข้ามาเป็นไงบ้างล่ะอีแขดีขึ้นหรือยังนางแขนี่ตาลุกวาว ใครบอกให้มึงขึ้นบ้านกูให้อีสีอ้าวกูก็มาเยี่ยมมึงอะสิเห็นว่าป่วยหนักกูกลัวมึงจะตายห่าก่อนที่จะเห็นหลานก็เลยเอาไอ้หนูมาให้มึงดู เอามาก็ดีแล้วเอาไว้ที่นี่เลย กูเลี้ยงเองหลานกู มึงป่วยแล้วมึงจะเลี้ยงได้ยังไงตัวมึงเองมึงยังจะเอาไม่รอดเลยแล้วเด็กมันก็ยังเล็กมันต้องกินนมแม่ รอให้มันโตมึงจะเอามาเลี้ยงเอามาเล่นกูกูไม่ได้ว่าเพราะมึงเป็นย่ากูจะเอาวันนี้เลยอ่ะ เพราะไอ้พนมมันมีเมียใหม่แล้วเนี่ยเมียมันอยู่เนี่ยนางแขก็ชี้ไปที่นางแจ่ม พนมตกใจหน้าซีดเลย นางแขกับนางแจ่มก็ยิ้มเยาะ นางสีได้ยินอย่างนั้นก็รีบไปแย่งเอาหลานมาอุ้ม จริงเหรอไอ้พนม ฮะพนมก็ก้มลงกราบนางสี ผมผมขอโทษแต่ผมไม่ได้ตั้งใจอะผมผิดไปแล้วครับ นางสีขาสั่นเลย นี่พวกมึงรวมหัวกันได้เลวขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ย ฮะ เลวแล้วเป็นไง อีกไม่กี่วันกูจะไปขอนางแจ่มมาเป็นเมียลูกกู เมียขาด้วนอย่างหลานมึงอ่ะกูไม่เอาหรอก นางแขว่าอย่างนั้น เสร็จแล้วนางสีก็ถามว่าไอ้พนม มึงจะเลือกใคร เออผมผมเลือกลูกกับเพนนะฮะ ใช่ลูกเวร นางแจ่มนี่มันหลานแท้ๆของพ่อมึงนะมึงจะให้พ่อแม่เข้ามาถอนงอกกูเหรอ พนมก็อึกอักอึกอัก ยังไงมึงก็ต้องแต่งกับนางแจ่มกูไม่สนหรอกว่ามึงจะเลือกใครนางแขว่าอย่างนั้น อีแขอีสารเลวขอให้มึงไม่ตายดีนะอีอัปรีนางสีก็เดินลงมาจากบ้านนางแข อ่าพนมก็รีบเดินตามนางสีไม่พูดอะไรตลอดทางมีแต่น้ำตาเท่านั้นที่ไหลออกมา เมื่อมาถึงบ้านเพนก็ตกใจ คิดว่าป้าคงจะโดนนางแขด่ามา แต่นางสีก็ได้เล่าเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้น เพนก็เสียใจมากพนมก็สารภาพผิดและบอกว่าจำเป็นต้องแต่งงานกับแจ่ม แต่ก็จะไม่ทิ้งเพน อีกอาทิตย์ต่อมาแจ่มกลับไปรอขันหมากที่บ้าน ทางบ้านนางแขก็เตรียมงานชาวบ้านญาติพี่น้องเต็มบ้านมาช่วยงานรอยกขันหมากในตอนเช้า พนมก็สีหน้าเคร่งเครียดห่วงหน้าพะวงหลังแต่ก็จำเป็นต้องแต่ง นางแขเดินจะไปปลดทุกข์ที่หลังบ้านเดินถือตะเกียงไปปรากฏว่าไปโดนงูกัดตอนขากลับจะเดินเข้าบ้าน นางแขร้องในช่วงก็รีบพาเข้าบ้านที่ไฟสว่าง พนมก็ฝานมะนาวมาทาตรงรอยเขี้ยวเห็นว่ารอยแผลเป็นสีม่วงก็รู้ว่าเป็นงูมีพิษก็รีบหาเชือกมารัดขันชะเนาะเหนือแผล รีบพาส่งโรงพยาบาลในตัวเมือง แต่ทางมันไกลทางก็ขรุขระมีแต่หลุมแต่บ่อ เป็นทางลูกรังนางแขก็เลยสิ้นใจตายกลางทาง ทางด้านเพนทนความปวดร้าวใจไม่ไหวตั้งแต่เกิดเรื่องแจ่มกับพนมจนถึงวันนี้ ที่พนมไปค้างที่บ้านนางแขเพื่อเข้าพิธีวิวาในวันรุ่งขึ้น เพนก็ตัดสินใจเอายาที่ฉีดฆ่าแมลงหยอดใส่ปากลูกน้อย เด็กร้องจ้าป้าศรีก็ตะโกนถามว่าเป็นอะไร เพนบอกไม่เป็นไรหรอกรีบให้ลูกดูดนมจากเต้าเด็กน้อยหยุดร้องแต่ว่าร่างชักกระตุก เพนก็รีบกินยาฆ่าแมลงกัดฟันแน่นไม่ดิ้นไม่ร้องจนกระทั่งสิ้นลม ตอนเช้านางสีก็มาดูเพน ว่าจะโมงหนึ่งแล้วทำไมยังไม่ลุกเงียบจัง เมื่อมาเปิดมุ้งดูก็ต้องตกใจมาเห็นร่างเพนนอนกอดลูกตาเหลือกน้ำลายฟูมปาก ลูกชายก็น้ำลายฟูมปากเล็บเขียวไปหมด เมื่อตั้งสติได้ก็รีบวิ่งไปบอกผู้ใหญ่บ้านและเพื่อนบ้านใกล้เคียง แต่ยังไม่ได้บอกที่บ้านของนางแขเพราะว่านางสีคิดว่ายกขันหมากไปแต่งแล้ว แต่มีเพื่อนบ้านหลายคนบอกว่านางแขถูกงูกัดยังไม่ได้ไป อ่า แต่ก็ไม่รู้ว่านางแขเป็นยังไงบ้างคนที่พาไปไม่มีใครกลับมา ศพของเพนกับลูกถูกนำมาที่วัดเป็นที่น่าเวทนายิ่งนัก นางสีเนี่ยหมดเรี่ยวหมดแรงชาวบ้านก็เป็นธุระช่วยกันเต็มที่เพราะความสงสาร ศพแม่ลูกนอนใกล้กันบนเตียงที่เตรียมรดน้ำศพรอแยกกันตอนใส่โลง สัปเหร่อไปลูบปิดตาให้เพน เกือบบ่ายโมงศพนางแขก็ออกจากโรงพยาบาล ทางวัดต้องเอาเตียงมาเสริมเพื่อวางร่างนางแข ศาลาใหญ่มีเพียงศาลาเดียวก็เลยต้องตั้งศพพร้อมกัน นางสีเห็นร่างนางแขที่นอนบนเตียงก็แค้นใจยิ่งนัก พนมเห็นร่างเพนกับลูกถึงกับเข่าอ่อนร้องไม่เป็นภาษามนุษย์ นางสีปรีก็ไปที่ร่างของนางแขยกเท้าขึ้นถีบ จนศพนางแขตกจากเตียง ชาวบ้านต้องช่วยกันห้ามจับนางสีไว้อีชาติหมาจะตายหาแล้วยังสร้างความชิบหายให้กับลูกหลานพรากพ่อพรากผัวพรากเมียเขากูขอให้มึงตกตกนรกขุมที่ลึกที่สุดในอีเลว นางสีพูดพร้อมกับร้องไห้โฮ ในช่วงก็ปวดใจยิ่งนักความสูญเสียครั้งนี้มันเกิดจากนางแขและตน ที่มีส่วนรับเอาหลานสาวมา นางแจ่มได้รับข่าวร้ายในตอนสาย ตัวเองก็ต้องไม้ขันหมาก จะมางานศพนางแขก็อายชาวบ้านโอ้กรรมอะไรหนอถึงทำให้เป็นอย่างนี้ กัมมุนาวัตติโลโกครับสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม